อีกหนึ่งไฮไลท์จากภาค Gundam Requiem for Vengeance นอกจากกันดั้มตัวร้ายอย่างเจ้า Gundam EX ที่ถูกนำเสนอออกมาได้ดูน่ากลัว ก็มีกลุ่มหมาป่าแดงนี่แหละครับ ที่ถึงแม้จะโดนตบยับสู้ไม่ได้ เพราะบทที่ต้องนำเสนอกันดั้มให้ดูแข็งแกร่งแบบสุดๆ แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าซาคุจากหน่วยนี้สวยทุกตัว อาจจะไม่ได้มีดีไซน์ที่แปลกสีที่ฉูดฉาด แต่ด้วยความที่แอนิเมชันมีการนำเสนอออกมาได้อย่างสมจริงสมจัง ซาคุภาคนี้เลยมีเสน่ห์สุดๆ ไม่ต่างกับซาคุฉบับอนิเมะเลย ในวิดีโอนี้ผมบิวจะพาเพื่อนๆไปดูซาคุของหน่วยหมาป่าแดง ที่ขึ้นขับโดยโซราลีหัวหน้าหน่วยหญิงแกร่ง ผู้ที่ต้องเจอกับฝันร้ายในการทำสงคราม ซาคุของหมาป่าแดง เปิดตัวในตอนแรกได้อย่างเฉิดฉาย มาพร้อมกับฉากร่อนลงมาจากฟ้าแบบโคตรเท่เพื่อระงับเหตุการณ์ที่ถูกสหพันธ์ซุ่มโจมตี แม้จะสูญเสียทหารในกองไปเยอะ แต่การมาของซาคุของหน่วยหมาป่าแดงก็ช่วยหยุดสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ไว้ได้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังจะต้องเจอกับกันดั้มปีศาจสีขาวที่จ้องจะเล่นงานพวกเขาในยามราตรี
Red Wolves, how are we looking?
ซีออนทำการยึดพื้นที่สำเร็จทำให้พวกเขามีเวลาหายใจหายคอ เหล่านักบินรวมตัวกันเพื่อตั้งแคมป์พักผ่อน แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็ถือว่าล้ำค่ามากสำหรับสงครามที่มีแต่ความวุ่นวายและความตาย จนโซรารีต้องบอกกับทุกคนในกลุ่มเลยว่าพักผ่อนให้เต็มที่ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปนอนบนคอกพิทหุ่นยาวๆเลย แต่ยังไม่ทันจะได้หลับตา ฝันร้ายของพวกเขาก็ปรากฏมาตรงหน้าแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้เหล่านักบินซาคุต้องประจำเครื่องเข้าต่อสู้กับปีศาจสีขาว MS-06F ซาคุ 2 F Type ที่มาพร้อมกับเสาอากาศที่ขับโดยหัวหน้าโซรารีเข้าต่อสู้กับกันดั้มและได้สูญเสียสมาชิกไปต่อหน้าต่อตา การปฏิบัติภารกิจก่อนตะวันจะตกดิน ตอนนั้นพวกเขาเป็นฮีโร่ แต่ในตอนนี้พวกเขาไม่ต่างอะไรกับเป้ายิงที่โดนเจาะทะลุ โดยที่ไม่สามารถโต้ตอบอะไรได้เลย ความไม่รู้ของซีออนนำพาความกลัวเข้าครอบงำ แม้ใจจะสู้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือโมบิลสูทสีขาวตัวนั้นไม่กระทบกระเทือน แถมมันยังเข้าทำลายซาคุ อาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดที่ซีออนมีในมือได้อย่างง่ายดาย หน่วยม้าป่าแดงสูญเสียสมาชิกไปเกือบหมด เหลือแต่หัวหน้าและผู้หมวดที่หนีตายมาได้อย่างหวุดหวิด แม้จะรอดตายมาได้ แต่พวกเขาก็ได้สูญเสียหุ่นประจำตำแหน่งของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อย การหนีหัวซุกหัวซุนของกลุ่มทหารที่เหลือรอดของซีออนนำพาพวกเขามาตั้งหลักที่ศูนย์ซ่อมบำรุงที่เปรียบดั่งกองขยะอาวุธ โซรารียืนหยัดจะโต้กลับสหพันธ์ด้วยการปลุกใจ ให้บุคลากรของซีออนประกอบหุ่นซาคุ2เครื่องให้กับเขาและเลอชอน สุดท้ายซาคุทั้งสองก็ประกอบจนเสร็จจนกลายมาเป็นซาคุ2 Unidentified Type หุ่นตัวใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นแม้จะถูกห้ามจากหัวหน้า เพราะการกระทำนี้เป็นการเรียกกันดั้มเข้ามาหาและเล่นใหญ่เกินไป ถ้าสู้ไม่ชนะ พวกเขาที่นั่นจะจมลงสู่ความตาย ไม่ต่างอะไรกับการเอาชีวิตตัวเองไปทิ้ง การต่อสู้ครั้งนี้ซาคุทั้งสองเกือบเสียท่าเพราะเรื่องเทคโนโลยี แต่ก็สู้กลับได้ด้วยทักษะการขับหุ่น เพราะโซลารีเป็น New Type และไล่ต้อนกันดั้มกลับไปได้ พร้อมทำลายจิมได้อีกหนึ่งเครื่อง หลังจากการแฝงตัวเข้าไปขโมยจิมเพื่อศึกษาเทคโนโลยีของสหพันธ์ แต่ดันโดนกันดั้มหยุดไว้ได้ก่อน โซลารีและพรรคพวก หลังจากที่สูญเสียบุคคลสำคัญอย่างผู้หมวดโลชอนไป จากการสละชีวิตก็ตัดสินใจล่าถอย เพื่อเตรียมตัวกลับอวกาศด้วยความพ่ายแพ้ โซลารีได้เข้าต่อสู้กับกันดั้มอีกครั้ง และได้พูดคุยกันผ่านหุ่นรบ การพ่ายแพ้ครั้งนี้ พวกเขาสูญเสียและสูญเปล่า สงครามตลอด1ปีมันฆ่าผู้คนสำคัญไปมากมาย การที่โซลารีมีชีวิตต่อไป มีแต่ความเจ็บปวด จุดที่เขายืนอยู่เหมือนล้อมรอบด้วยเลือดที่นองเต็มพื้น เธอเสียทั้งครอบครัวและเพื่อนร่วมรบ สุดท้ายกันดั้มที่ถูกขับโดยเด็กน้อย ก็ได้ถูกทำลายโดยกูฟจากด้านหลัง และโซลารีก็ตัดสินใจไม่กลับบ้าน พร้อมฝากทุกคนในชีวิตของเธอให้อัลฟี่นายช่างเพื่อนสนิทของเธอที่ได้กลับไปดูแลพวกเขา โซลารีตัดสินใจอยู่บนโลกต่อเพื่อเฝ้ามองสงคราม และมุ่งหน้าสู่ดินแดนแอฟริกา โซลารีเป็นอีกหนึ่งตัวละครจากจักรวาลกันดั้ม Universal Century ที่เป็นตัวแทนของทหารฝั่งซีออนที่ไม่ได้ดีเด่นอะไร แล้วก็เป็นเพียงแค่นักบินหัวหน้าหน่วยที่ต้องแบกรับชะตากรรมของผู้คนมากมาย ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงจะเปลี่ยนแปลงอะไร เธอเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งของผู้มีอำนาจที่เดินหน้าเล่นเกมสงคราม เรื่องราวของตัวละครโซลารี ตัวเอกหลักที่เป็นผู้หญิงจากภาคบทสวดส่งวิญญาณแห่งความอาฆาต นำเสนอความเจ็บปวดของสงครามผ่านเลนส์ของฝั่งซีออนคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ เรามาดูสเปคหุ่นที่เธอขับกันบ้างดีกว่า โดยจะหยิบมา 2 ตัวที่เป็นตัวของเธอนะครับ ไม่นับซาคูแท้งแล้วก็จิมที่ไปขโมย เริ่มจากตัวที่ 1 MS06F Zaku 2 F Type ทั้งกลุ่มหมาป่าแดงใช้หุ่นรหัสนี้หมดเลย แต่ก็จะมีการทำสีเกราะชิ้นส่วนต่างๆที่แตกต่างกันไป ในส่วนตัวของโซรารีขับเนี่ยจะมีสีโดดเด่นกว่าใครนะ เพราะว่ามาในสีแดงส้ม แล้วก็มีเขาสองเขาเป็นเสาอากาศ ถ้าดูจากสีของเล่นมันจะสดมากๆ แต่ว่าที่เราได้เห็นในซีรีส์มันจะมีความหม่น ความเลอะแบบสมจริงสมจัง มันคือหุ่นรุ่นผลิตจำนวนมากที่ถูกส่งมาทำภารกิจตามพื้นที่ต่างๆของโลก มีการปรับแต่งอะไรเข้ามานิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่รหัส J ที่เป็นหุ่นสำหรับการต่อสู้บนโลกโดยเฉพาะนะ เราเลยจะได้เห็นเหล่านักบินบ่นกันว่าไม่ชินกับพื้นที่ที่มีแรงดึงดูด มันหนักมากๆ เสริมนิดนึงเรื่องสมาชิกในทีม แม้จะโผล่มาไม่มาก แต่จะไม่พูดถึงเลยก็คงไม่ได้ ก็จะมีชัฟหรือว่าในรหัสบราโวซาคุของเขาจะมีไหล่เป็นหนามแหลมเกินหน้าเกินตาเพื่อนๆแม้จะไม่ได้ใช้งานจริงแต่ว่าก็ใช้ข่มขวัญศัตรูได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลอชอนผู้หมวดที่เพิ่งจะเข้าทีมมาหุ่นของเขาเลยมีการปรับเปลี่ยนที่ค่อนข้างน้อยรหัสประจำตัวของเลอชอนคือชาลี เคลหรือว่าเดลต้าทหารมาดนิ่งที่ทำหน้าที่เป็นมือยิงประจำทีมเพราะว่าซาคุของเขามาพร้อมกับปืนไรเฟิลขนาดใหญ่ซาคุเครื่องนี้จะมีการทำสีเทาเพิ่มเข้าไปสำหรับการพรางตัวแต่พรางได้จริงไหมไม่รู้เพราะบทส่งให้แกโดนสอยตั้งแต่ตอนแรกมาแล้วและคนสุดท้ายหัวหน้าหน่วยโซรารีด้านรูปลักษณ์สีสันของหุ่นก็อย่างที่ได้ให้ข้อมูลไปส่วนด้านอาวุธเธอก็จะใช้อาวุธมาตรฐานทั่วๆไปของซาคุก็จะมีฮีทฮอค missile ปืน 120 มม.และไหล่ที่เป็นโล่ติดตั้งเอาไว้ ของเล่น GUNPLA ของ MS06F Zaku 2 F Type เอาเป็นตัวของโซรารีก่อนนะก็จะมี High Grade 1:144 ตัวนี้วางจำหน่ายพร้อมกับ HG Gundam EX เรียกได้ว่าออกพร้อมกันหมดพร้อมกันทำให้ราคาค่อนข้างสูงอัตราการหาของก็ยากขึ้นแล้วในปัจจุบันประกอบเสร็จก็จะได้โม HG ยุคใหม่ที่มี detail จัดเต็มเพราะตัวที่ได้มาจะมีความเป็นสีส้มอ่อนแล้วก็มีสีแดงปนอยู่ถ้าตัดเส้นเนี่ยจะเห็น detail มากขึ้นไปอีกอาวุธก็จะได้ครบครันตามมาตรฐานเอาไปจัดท่าเล่นคู่กับปีศาจสีขาวยังไงก็ฟินส่วนซาคุตัวอื่นในทีมเป็นสินค้า P-Bandai ทั้งหมดแยกออกมาเป็น2นะครับนั่นก็คือแบบของเคลกับชับที่จะมีไรเฟิลกับตัวไหล่แหลมหัวแดงซึ่งแบบเนี้ยมันก็จะได้ตัวซาคุ2 Unidentified Type ที่เป็นตัวประกอบใหม่ของโซลารีเข้ามาด้วยส่วนอีกแบบจะเป็นตัวของเลอชอนแบบเดี่ยวๆไปเลยซึ่งก็จะมีหุ่นซาคุของโลชอนที่ใช้ในช่วงต้นเรื่องกับแบบที่เป็น Identify Type ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสินค้า P-Bandai ทั้งหมดเลยครับ หุ่นตัวต่อมาที่โซลารีขับเข้าต่อสู้กับกันดั้มจะมีชื่อว่า MS06RB A Zaku 2 Unidentified Type ตัวนี้จะมีความคล้ายกับตัวเก่าเพราะว่าใช้โทนสีเดียวกันนั่นก็คือส้มแดงแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวเพราะว่า detail เนี่ยมันจะดูแบบยำๆรวมๆทั้งตะข่ายเอยเกราะเสริมที่เป็นตีนตะขาบเอยแล้วก็โล่ที่ไหล่ที่ทำขึ้นมาใช้อย่างแบบเฉพาะกิจมากๆมันเลยดูเป็นหุ่นรีไซเคิลสมชื่อเลยแต่ก็อย่าได้ดูถูกมันไปเพราะว่าส่วนต่างๆถูก modify มาเพื่อให้เข้าสู้กับกันดั้มโดยเฉพาะทำให้มันไม่ได้มีชื่อหรือว่ามีรหัสเป็นของตัวเองอย่างเป็นทางการที่แกร่งสุดๆเนี่ยของเจ้าซาคุตัวนี้ก็คงเป็นโล่แบบ2ชั้นที่ติดไว้บริเวณไหล่ที่ช่วยทำให้โซรารีเนี่ยรับตีนเจ้าปีศาจจากสหพันธ์ได้อาวุธอาจจะไม่ได้เน้นมากแต่เน้นไปที่ความถึกทนมากกว่าแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นอาวุธมาตรฐานเดิมๆครับส่วนของเล่นอย่างที่บอกไปครับว่าสินค้าเนี่ยจะเป็นตัวพิเศษ P-Bandai แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวของชับแล้วก็เคลแล้วก็จะมีอีกลายนั่นก็คือ Gundam Universe เป็นโมเดลสำเร็จแบบเดียวกันกับ Gundam EX คู่ปรับของเขา detail ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับใครสนใจก็ลองไปหามาเล่นกันได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของเนื้อหาในวิดีโอนี้ ด้วยความที่ภาค Requiem for Vengeance เป็นภาคที่ใช้ตัวละครนำเป็นกลุ่มซีออน ที่ต้องมาเจอกับฝันร้ายที่เรียกว่าสงครามและกันดั้ม เราเลยจะได้เห็นซาคุเยอะมากๆนะ มากไปกว่านั้นก็คือเราได้เห็นหุ่นตัวอื่นของฝั่งซีออนด้วย แต่ในวิดีโอนี้จะมาพูดแค่หุ่นตัวเอกครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไป ใครชอบซาคุหรือว่ากันดั้ม EX มากกว่ากัน คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ แล้วตัวต่อไปอยากให้เป็นตัวไหนจากเรื่องอะไรบอกกันได้เลยนะ ตรงไหนผิดขออภัยสามารถช่วยกันแก้ สามารถช่วยกันเสริมข้อมูลได้นะ แอบบอกนิดๆนะว่าภาค Double O ตอนนี้กำลังหาข้อมูลอยู่ แต่ว่าขอหาให้ชัวร์ก่อน เพราะว่าหุ่นมันก็เยอะ กันดั้มไมสเตอร์แต่ละคนเนี่ยก็โดดเด่นกันทั้งนั้น ทำทีเนี่ยมียาวแน่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบครับ สวัสดีครับ